สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จันคูณ Channel ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ครับผมไป ผมจะให้เบิ่งวิถีชีวิตประจำวัน ของผมนะครับ ที่เดินทางออกไปเฮ็ดงานจากบ้านสวน นะครับพร้อมกับ คำบรรยายไปเรื่อยๆครับ นี่เส้นทางจากบ้านสวนผมครับสิเข้าผ่านสู่หมู่บ้าน จากบ้านสวนเข้าสู่หมู่บ้านครับ ทางก็บ่แคบเลยครับแต่ว่าคอนกรีตมันเทแคบเอง <laughs> เอารถน้ำแข็งรถน้ำแข็ง ต้องหลบต้องหลบ ไปเลยครับนี่กำลังสิเข้า ถึงหมู่บ้านครับ หมู่บ้านที่ผมอยู่แหละครับ เป็นหมู่บ้าน ใหญ่พอสมควรนะครับ หมู่บ้าน โคกลี่โคกสำราญ เดี๋ยวผมสิเลี้ยว ไปทางซ้ายครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปบ้าน นี่นะครับเลี้ยวซ้ายนี่ล่ะ เลี้ยวซ้ายนี่ไปบ้าน หอกอง นะครับเดี๋ยวออกเยี่ยมลูกค้าก่อนเขาออฟฟิศครับ เบิ่งบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพื่อคิดฮอดคิดถึงบ้าน พ่อบ้านผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อทางบ้านเจ้าของนะครับ ถ้ารับชมช่องนี้อยู่ก็เบิ่งเอาครับปั่นไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับ โจดหยุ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 ด ถอยถอยถอยหัวหน้าถอยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณที่ถอยให้ขอบคุณ ขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นว่าขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มี ไปกันต่อครับ ออกซ้ายเรื่อยๆครับไปบ้านหอกองนะครับ ไปออกเยี่ยมลูกค้า จักหน่อย นะครับ เบิ่งชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับนี่ทางจากเส้นทางจากบ้านโคกรี่ไปบ้าน หอกอง หอกองหองโดนนะครับ เดี๋ยวสิออกเส้นทางใดแน่ผมสิเว้าสู่ฟัง นะครับ ทางกะ พอเสียได้อยู่ครับ คอนกรีตฮอดกันแล้วล่ะ ไปกันเรื่อยๆครับ ต้นไม้สีสองฝั่งทางครับ มาพากัน ได้ตัด พอดีครับฤดูฝนน้ำมันก็เลยเขียวชอุ่มครับ แต่ละคนแต่ละนั่นก็เริ่มออกมาเฮ็ดบ้านข้าง นอก เมิดแล้วล่ะครับมาอยู่ทงไร่ทงนา มันเอาเด้อนี่เด้อครับเส้นทางจากบ้านโคกลีไปบ้านหอกอง นะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆถ่ายทำให้เบิ่งยาวๆเนาะครับ สิบ่เอาเสียงพิณขันเสียงแคนมายาว สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพร้อมกับผมเว้าผมจาไปตลอดข้างทางนี่แหละครับ ฟังแต่เสียงพิณไหลก็สิเบียเนาะ หรือผู้ใดอยากฟังเสียงพิณเพราะๆพร้อมกับบรรยากาศเบิ่งเส้นทางกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อ ผมสิถ่ายจนฮอดออฟฟิศผมพู้นล่ะครับ ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมจนถึงออฟฟิศ ที่ทำงานของผม เดี๋ยวไปเยี่ยมลูกค้าให้เขากันครับนี่เลี้ยวขวาสี่แยกบ้านฮอกอง ออกไปนี่แหละครับ จะตรงไปก็ออกไปทาง หลวงปู่จุ่มคำหรือหนองบ่อนะครับเดี๋ยวผมเสียเบิ้ง สอง ฝั่งทางที่ผมเลี้ยวไปหนองบ่อให้เบิ้งครับตอนนี้ไปเก็บเบี้ยลูกค้าจักเข้าก่อน ไปได้บ่หนอโอ้ไปได้อยู่ไปได้อยู่ รถน้ำแข็งนะครับพอดีรถเพิ่นมาส่งน้ำแข็ง จอดปิดทางในจังน้อย นะครับ อย่าไปดูกันเลย ประมาได้ตาย <coughs> ขออภัยครับ ให้ถึงที่จอดแล้วจอดแอบนี้แล้วเนาะ จอดแอบนี้ละเดี๋ยว ไปเยี่ยมยามลูกค้ายักเข้ากันครับ ออกเยี่ยมลูกค้าก่อนเข้าออฟฟิศจักแป๊บหนึ่ง เอาจอดนี่แหละครับจอดให้แม่บ้านลงก่อน ติดตามต่อไปครับ เดี๋ยวออกเยี่ยมลูกค้าจะเข้ากันเด้อครับผู้ใดมารับชมแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกันแน่ด้วยการกดไลค์ กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับเยี่ยมยามลูกค้าเรียบร้อย บ่ได้ไทยทำให้เบิ่งเด้อครับเพราะว่าพรบส่วนบุคคลมันหลาย เยี่ยมลูกค้าก่อน เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อครับนี่ครับบรรยากาศ ทางบ้านหอกองครับภายในหมู่บ้านทางภายในหมู่บ้านบ้านหอกองนะครับ หอกองน้องยน นะครับ กะวินง่ายอยู่ครับ รถใหญ่ถ้ารถน้อยมอไซค์กะระวังระวังหน่อย นะครับ ที่นี่ผมสิ เลี้ยวซ้ายออกไป เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยเด้อครับผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดนะครับแต่เพิ่มพ่อบ้านเจ้าของกะ หรือบ้านญาติเจ้าของกะทางพี่กะเบิ่งเอาเด้อครับ นี่นะครับลักษณะหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน ทีนี้ผมก็สิเลี้ยวขวาออกพี่น้อง เลี้ยวขวาออกไปเลย ไปเรื่อยๆครับ วัดครับ พระ นะครับ พระ ก็กำลังสิเสร็จสมบูรณ์นะครับพระองค์พระเสร็จแล้วครับ ฐานล่างพร้อมกับมังกรนะครับ มังกรยังไม่ลงสีนะครับ บ้านหอกอง หอกองนะครับนี่ผมจะออกไปหนองบ่อครับ พี่น้องให้เบิ้ง เบิ้งครับ ฝั่ง ซ้ายของ หน้าจอท่านครับ เป็นริมฝั่งของ หนองบ่อหนองบ่อนี่สิกว้างคักเลยครับ มีสถานที่ให้ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อน อารมณ์เวลาเห็นงานเครียดๆออกมาก็มาพักผ่อนมาแลน มาจ็อกกิ้งมาเดินนี่ยังกะว่าไปครับได้อยู่ข้างหนองบ่อนะครับ แล้วมีอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆยาวๆครับผม ยาวกันไปเลยยาวกันไปเลย เสียงรถอาจสิดังแน่หน่อยเด้อครับเพราะว่ารถใหญ่อยู่ข้างหลังเพิ่น ทาง อาจสิแทรกแซงเข้ามานี่จักหน่อยนะครับ นี่ครับเส้นทางเลาะเส้นนี้เป็นเส้นควบ ออกนอกอ้อมบ้านนะครับอ้อมบ้านหอกองสีสีตรงไปหาท่านหลวงปู่จุมคำนะครับหลวงปู่จุมคำนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอบรบือ นะครับ ไปกันเรื่อยๆครับ เป็นทางบก บกกว้างบันไดครับก็แล่นสวนกันได้ดีๆพอดีๆบรรยากาศสองข้างทางครับพี่น้องตรงไม้ร่มรื่นเบิ่งท้องฟ้าไปนำ ทางโค้งเบาๆหน่อยมาฮอดโค้งนี่ก็เบาๆเนี่ยจังน้อยเด้อครับมันเป็นโค้งหักศอกอีหลี หักศอกชนิดจ่อๆเลยล่ะชนิด สั้นๆนี่ยังก็ว่าไป นะครับนี่ไปเรื่อยๆนะครับ เอาไปยันถึงหนองบ่อได้ครับแต่ว่าเป็นเส้นแล่นอ้อมหนองบ่อ นะครับไปเบิ่งไปเรื่อยๆออกไปสอด หนองบ่อพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมสิเริ่มว่า พอตาเลี้ยวเขาเลี้ยวออกไปนี่ นี่นี่ อังเขาสิเลี้ยวออกไปนี่นี่แหละ โค้งไปนี่แหละ โค้งไปปุ๊บ นะครับ วิ่งมาอีกจักหน่อย ฮอด โค้งไปเลยโค้งไปอีกหน่อยนึง นะครับแล้วก็วิ่งตรงไปอีก ตรงไปอีกหน่อยนึง ตรงไปอีกตรงอีกตรงอีกตรงอีกนี่ครับฮอดไปตัวที่ที่ผ่านมาบางหันนี่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเฮาสิเลี้ยว หัวเข้าบรบือครับ ไปทางซ้ายว่างันนี่ไปตามรถมอเตอร์ไซค์แล่นว่างันนี่ ไปหาผู้ตุ่มคำครับ <coughs> ขออภัยนิดหน่อย นะครับเลี้ยว หัวเข้าบรบือนะครับฝั่งซ้ายหน้าจอของท่านนะครับที่เป็นริมหนองบ่อครับริมหนองบ่อ หนองบ่อบรบือ มันแก่มากเหลือเกิดใต้ดินมากมีผ้าไหมดีล้ำค่างามสนางามสง่าสวนหนองบ่อศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่จุมคำ นะครับ คำขวัญของบรบือ ผ้าไหมล้ำเลอค่าตักกะศิลานครนะครับ นี่คือคำขวัญของบรบือจักถือหรือผิดดอกครับ เว้าตามที่จำได้นะครับ ครับฮอดเสียงนี่ก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย ผ่านหน้าสาธารณสุขอำเภอบรบือ ตรงไป เข้าสู่ อำเภอ บรบือ นะครับ ตรงไปเรื่อย ฝั่งขวา ด้านหน้าจอนะครับฝั่งขวานี่จะเป็นบขสนะครับนี่ที่เรามองเห็นอยู่นี่คือเป็นบขส บขสบรบือ ฝั่งขวานะครับ นี่แหละ พอได้แผนกล้องให้เบิ่งเลยครับพี่น้องขาขับรถอยู่ ไปครับ เข้าสู่บรบือฝั่งซ้ายนี่ครับ ใส่เลยแยงว่านี่เป็น เอ่อเทศบาลนะครับ เทศบาลตำบลบรบือ เทศบาลอำเภอบรบือนะครับเทศบาลอำเภอบรบือ ไป นะครับ ตอนหน้าห้องก็เป็นสี่แยกไฟแดง เพิ่นเอิ้นสี่แยกในครับสี่แยกนี่เพิ่นเอิ้นสี่แยกในบรบือสี่แยกกลางบรบือ มันสิมีอยู่ สองเส้นครับสี่แยกที่สิออกไปทางมหาสารคามนั่นก็อีกสี่แยกหนึ่ง อันนี้เป็นสี่แยกกลางบรบือ ฝั่งซ้ายเป็นที่ว่าการอำเภอบรบือครับ มีต้นตาลแคลอยู่นี่แหละ <laughs> นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ใกล้ฮอตออฟฟิศแล้วครับผม ระยะทางจากบ้านถึงออฟฟิศประมาณห้ากิโล ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากขอบคุณนะครับบ่ฝากก็ขอบคุณอีหลีและขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม นะครับ คัน อืมก็ขอบคุณหลายๆจากอกจากใจ นะครับผม ที่เขาติดตามอยู่นำกันมาตลอด สิสู้ต่อไปครับสิเฮ็ดรายการแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีไหนดีๆมีความรู้ก็สินำมาแชร์ พี่น้องสู่ผู้สู่คนให้รับรับชม สาระแน่บ่สาระแน่อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อครับเด้อ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความบันเทิงดูคลายเครียดครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกคลายเครียดนะครับที่อยู่ในป่าคอนกรีตเด้อ ให้เบิ่งธรรมชาตินะครับ มีไทยทอดให้พี่น้องชม ผมไปทางไหนมาทางใดผมก็สิถ่ายเอาเส้นทางลงให้ชมหม่องใดมีสิ่งสวยๆงามๆผมก็สิเอาลงให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับอย่าเบื่อกันดูเพื่อความบันเทิงฝาก กดติดตาม กดแชร์กดไลค์ไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ อ่านะครับเดี๋ยวสี่แยกหลายๆเลยครับบรบือเด้อ สี่แยกไฟแดงนะ นะครับแต่นั่นแล้วก็ผ่าน นี่ก็ข้างหน้านี่ก็สิเป็น โรงพยาบาลอำเภอบรบือนะครับ โรงพยาบาลอำเภอบรบือ ผ่านหน้าโรงพยาบาลแล้วก็ ใกล้สิฮอดแล้วครับ ออฟฟิศ นะครับใกล้สิฮอดแล้วไปแล้วกันเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ อำเภอเมืองบรบือ ว่าเป็นจังไดแน่ คืบหน้าบ่ พัฒนาไปได้อีกบ่ พัฒนานะครับบรบือของเรากำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็หลาย นะครับหาของกินก็ง่ายครับอยู่ที่บรบือเนี่ยนี่เป็นโรงเรียนบคนะครับบรบือวิทยาคารนะครับตัวย่อมันก็คือบค ถึงแล้วครับออฟฟิศผมครับนี่แหละครับเป็นตึกแถว นี่แหละ เป็นตึกแถวครับ แล้วเลี้ยวรถขึ้นไปจอดแล้วก็สีแจ้งสีไทย ให้พี่น้องเบิ่ง ว่าผมจอดรถเป็นไงครับนี่ออฟฟิศผมครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วจอดรถก่อนครับพี่น้อง จอดรถเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งลงถ่ายให้เบิ่งตอนจอด
มาฮอดออฟฟิศแล้ว
นี่ครับอ้าวพี่น้อง
สถานที่จอดรถอยู่ออฟฟิศ
จอดรถเรียบร้อยเลยครับ เขาออฟฟิศเรียบร้อยก็ออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผู้ใดเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แก่นคูน Channel ให้ฝากไว้น้องไม่ไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจ จากพี่จากน้องจักเล็กจักน้อยเนี่ยเด้อครับผม ขอบคุณ และสวัสดีครับ